สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับ วันนี้ ส่งหินคลุกนะครับ หินคลุกสวยๆเลยนะครับให้กับท่านลูกค้านะครับ อยู่ที่อำเภอเชียงยืนครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณท่านคุณพ่อเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ให้ความรักความเมตตาไว้วางใจผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ ได้ดูแลรับใช้ท่านนะครับเพื่อนว่าที่อยู่หน้าบ้านนะครับ เป็นขี้ดินทรายแล้วถือฝนมันเป็นขี้ตมนะครับ เวลาหน้าฝนมันเที่ยวยากนะครับมื้อนี้พี่พ่อก็ได้สั่งหินหินคลุกนำผมไปสี่รถนะครับก็กราบขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยนะครับ เป็นว่าเห็นอยู่ใน YouTube นะครับ เห็นอยู่ใน YouTube เห็นอยู่ในแอปมีหมดนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับหินหรือว่าทรายนะครับ มีให้ท่านเรียกใช้บริการครับนะครับผมได้หลายเลยครับนี่รถหนึ่งนี่ครับเต็มเต็มเลยนะครับผมบ่ต้องห่วงว่าสิใส่ให้หน่อยครับเต็มเต็มเลยพวกนะครับระยะทางก็แล้วแต่ใกล้ไกลครับนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้าครับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ ยินดีรับใช้ให้บริการทุกท่านเลยนะครับผมฝากไว้น้ำเนยกันแล้วกันครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับนะครับ หรือว่าผู้ใดสิอยากได้ดินนะครับ ดินหรือว่าอยากเช่าเหมาแมคโครนะครับ อยากเช่าเหมาเครื่องจักรเป็นแมคโครเป็นรถดำรถไถนะครับ ผมมีไว้ให้ใช้บริการนะครับผมก็รถแมคโครเล็กรถดำนะครับรายวันรายเดือนรายชั่วโมงก็ได้นะครับ ผมก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ผมเบอร์โทรศัพท์ก็อีกครั้งหนึ่งครับศูนย์ แปด สามนะครับ สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้าครับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามรับใช้ท่านด้วยความเต็มใจจริงใจแน่นอนนะครับ ผมก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับฝากไปกันครับปัญหา <laughs> ครับผม